ช่วงที่สองครับของคิวทอง OnTv นะครับโดยปตทและการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะฮะกลับมาพูดคุยกับเราก็คือคุณศักดารัตนสุบรรณ
ใช่ครับในช่วงของเล่าขานตำนานคิวนั่นเองครับ
ครับ
เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
ตอนนี้คุณศักดารัตนสุบรรณนะครับอุปนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับคุณศักดาครับ
สวัสดีครับคุณบีคุณจุ้ย
ครับสวัสดีปีใหม่ด้วยครับพี่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับผมสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยครับพี่ ครับก็วันนี้คงให้พี่ดาพูดถึง
<laughs>
ที่มานะครับของการกำเนิดสนุกเกอร์เก็บคะแนนสะสมประเทศไทย
อืมครับ
นะครับว่ามีแนวคิดอย่างไรถึงให้มีการเก็บคะแนนสะสมเพราะว่า หลายคนก็ยังสงสัยอยู่นะครับมันมาอย่างไร
อืม มายังไงครับ
นะครับ
เอ่อคือความเป็นมามันเป็นอย่างนี้นะครับเราเห็นว่า สมาคมสนุกเกอร์โลกเนี่ยเขามีการ จัด ranking แล้วก็มีการปรับ ปรับคะแนนกันเนี่ยเมื่อจบฤดูกาลอาจจะ สามรายการทีหนึ่งหกรายการทีหนึ่งอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ครับ
ทีนี้พอคุณทวิทัศน์วรินทาคมเนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่สมาคมแทนฮานิฟฮัสซัน ซึ่งฮานิฟเนี่ยก็ถูกทาง ยู เอ อี ซื้อตัวไป ช่วยงานของสมาคมสนุกเกอร์ที่โน่น
ครับ
พอคุณทวิทัศน์เข้ามาเนี่ยเขาก็เลยมาปรับเปลี่ยนว่าเออน่าจะ มีการสะสมคะแนน ทักสองรายการแล้วก็มาปรับกันทีหนึ่งเพื่อที่จะให้อันดับ
อืม
ทุกคนเนี่ยมันเคลื่อนไหวตลอด อย่างอย่างสองครั้งเนี่ย สมมุติว่า อิดเนี่ยกำลังเป็นเบอร์หนึ่งแต่สองรายการเนี่ยถ้าหากว่าเขา
ครับ
ตกรอบ แรกๆหรือไม่ได้แชมป์อะไรพวกนี้และอีกคนได้แชมป์เนี่ยมันก็ปรับ ปรับอันดับให้สูงขึ้น
อืม
อันดับเดิมเนี่ยของอีกก็ต้องตกลงไป
อืม
ครับ
อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ดีอ่ะเพราะว่าทำให้นักกีฬานั้นมีความกระตือรือร้นที่อยากจะรักษาอันดับของตัวเองไว้ เพราะหากใครถ้าใครหลุดอันดับสิบหกท็อปสิบหกประเทศไทยไปเนี่ยก็ต้องไปผ่านการคัดเลือกมาก่อน ส่วนสิบหกอันดับของไทยเนี่ยก็เป็นตัวยืนตลอดทุกรายการไม่ต้องคัดเลือก
ครับ อืม อืม
อันนี้ก็ทำตามเหมือนกับสนุกเกอร์โลกเขา แต่ว่าต่อไปเนี่ยใน
อืม
ปีนี้เนี่ย ปีนี้อาจจะไม่ทันอาจจะเป็นฤดูกาลหน้าปีหน้าเพราะว่าได้ปรึกษากับนายกสมาคมว่า
ครับ
เราควรจะปรับ อันดับใหม่ทำให้เหมือนสนุกเกอร์โลกเขา คือหนึ่งเขาเอาอันดับหนึ่งถึงร้อยยี่สิบแปดของมืออาชีพเนี่ย
ครับ
มาแข่งขันในรอบแรกหมดเลย
อ๋อครับครับอืม
โดยมี มีมีตัวยืนที่ อยู่ใน top หนึ่งถึงสิบหกของโลกเนี่ยเป็นตัวยืนแค่สามรายการ
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
สามรายการที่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 เขาไม่ต้องไปคัด สามรายการเนี่ยหมายถึงว่าเขาเป็นตัวยืนเช่นรายการสำคัญชิงแชมป์โลก
ครับครับ
ยู เค Championship อะไรพวกนี้
ครับ
รายการสำคัญ
อืม
ส่วนอีกสิบรายการนั้นต้องไปคัดต้องไปแข่งในรอบแรกมาทั้งหมดทุกคน ไม่เว้นแม้แต่มือหนึ่งมือสองหรือแชมป์โลกก็ตาม
อืม
อันนี้ก็ ดีไปอย่างทำให้ ทำให้มือใหม่ๆของโลกที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ย มีโอกาสได้เจอกับมือแข็งๆเพราะว่าเขาใช้จับฉลาก
ครับ
อันนี้อันนี้ก็ดีไปอย่างหนึ่งทำให้
อืม
นักกีฬาก็มีการพัฒนาขึ้น ส่วนของเรานั้นก็จะใช้ระบบเหมือนกับของโลกเขาเนี่ย ผมว่าเป็นการที่ดีฮะทำให้ให้ให้วงการ สนุกเกอร์บ้านเรานั้นตื่นตัวมากขึ้นนะครับ
อืมครับ
ถ้าเราจะใช้อย่างนี้เราจะใช้ทุกรายการเลยไหมครับ
ก็ใช้ทุกรายการอาจจะเว้นสัก หนึ่งรายการอย่างเช่นชิงแชมป์ประเทศไทยใช่
ชิงแชมป์ประเทศไทยอย่างเงี้ยฮะ อืม
เพราะชิงแชมป์ประเทศไทยต้องให้สิทธิ์ ให้ให้สิทธิ์ที่เป็นมือวางที่เขาสะสมคะแนนมาทั้งปีเนี่ยเป็นตัวยืน ส่วนรายการอื่นเนี่ยน่าจะมาคัดกันตั้งแต่หนึ่งถึงหกสิบสี่
ครับ โอ้
อืม
ดีครับ
เราไม่ใช้ร้อยยี่สิบแปดเหมือนสนุกเกอร์โลก
ดี
ครับ
เอาแค่ดิวิชั่นหนึ่งหนึ่งถึงหกสิบสี่แค่นั้น
ครับ
อันนี้ก็เป็นวิธีวิธีการที่ดีอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งนายกสินธุก็เห็นด้วยนะครับ
อืมครับผม
แล้วก็คิดว่าจะดำเนินได้ใน
แล้ว
ฤดูกาลหน้า
แล้วและการการตัดคะแนนนะครับพี่ <coughs> มันจะตัดเหมือนกับตอนที่เป็นมือวาง
อืม
ที่แข่งปุ๊บถ้าตกรอบแรกมันจะได้ขนาดได้แต้มเท่านี้
ใช่ใช่พูดถึงว่าถ้าถ้าคนที่ได้เป็นมือวางนะแล้วก็ ตกในรอบตัวเองเนี่ยคือพอได้เป็นมือวางสมมุติว่าต้องแข่งในรอบ <coughs> เขาอยู่หนึ่งในสิบหกใช่ไหมต้องแข่งใน
ครับ
ครับ
รอบสามสิบสอง
อืม
ถ้าในรอบแรกเนี่ยเขา แพ้เขาต้องได้คะแนนครึ่งเดียว
ครับ
สมมุติว่า สามร้อยคะแนนก็ได้แค่ร้อยห้าสิบคะแนน
อืมครับ
อืม
อันนี้อันนี้ก็เป็นเหมือนสนุกเกอร์โลกอ่ะคือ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 เขาก็ตัดเหมือนกัน ก็ก็เป็นการดีอย่างหนึ่งทำให้
ครับ
นักกีฬาบ้านเรามีการตื่นตัวขึ้น
ครับผม
นะครับ
แล้วปีที่ครับพี่นะ
ส่วนปีหน้าเนี่ยคิดว่าคงจะสนุกแหละแล้วก็
ครับ
อิสลาเนี่ยก็คงไม่
อืม
ไม่ชนะหรือครองแชมป์ประเทศไทยง่ายๆแล้ว
อืม
เพราะปีหน้าเนี่ยมีแนวโน้มว่าต๋องกับ
อืม
แมนนครปฐมเนี่ย
ครับ
จะต้องกลับมาเล่น ในเมืองไทยเพราะว่าเขาอาจจะหมดสิทธิ์เล่นอาชีพแล้ว พอ
อืม
อืม
ฤดูกาลที่เหลือสี่ห้ารายการเนี่ย ต๋องกับแมนเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่าอาจจะหลุด หลุด อันดับหกสิบสี่ของโลกก็ไม่ได้เล่น
ครับ
อืม
ส่วนเอฟนครนายกตอนนี้ก็ยังลูกผีลูกคนอยู่เพราะว่า
ครับ
อยู่ในอันดับที่หกสิบหก แต่ห้ารายการที่เหลือเนี่ยถ้าเอฟเนี่ยสามารถผ่านรอบแรก ได้ทุกรายการนะ ก็มีโอกาสที่จะต่ำกว่าหกสิบสี่เขาก็จะได้เล่นอาชีพ
อืม
อืม
ส่วนแจ็คสระบุรีนั้นค่อนข้างชัวร์ละตอนนี้อันดับเขาต่ำกว่าหกสิบไปแล้ว
ครับ
ครับ
อืม
ส่วนเด็กอีกสองคนคือ นพพลแสงคำกับ เช็คนครนายกนั้นก็ไม่มีปัญหาสองคนนี้ได้เล่น
เช็ค
เป็นปีที่สอง
ครับ
เพราะเป็นมือ wild card เขาให้เขาให้เล่นได้สองปี
อืม ให้สองปี
ครับ สำสำหรับที่เรื่องของแจ็คอะครับ
ครับ
เห็นเรื่องของสปอนเซอร์เห็นบอกว่า
อ่า
พี่ดาบอกว่ายังมีปัญหาอยู่เรื่องของสปอนเซอร์
ก็ ก็ยังมีปัญหาเพราะว่าทางทางแสงโสมก็ ไม่ชัดเจนอาจจะ ไม่ได้นะเพราะว่าคุณหยกก็
ครับ
ผัด วันประกันพรุ่งอยู่เลยว่าเออได้แน่ได้แน่แล้วไปไปมาก็ไม่ได้
ครับ
พอไม่ได้ปุ๊บเราก็ต้องวิ่งไปหาทางสมาคมล่ะ
อืม
เพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยทางคุณสินธุเนี่ยจะเป็นเป็นประธาน พิธีเผาศพของพ่อแจ็คสระบุรี
ครับ
ครับ
นะที่ที่ที่สระบุรี
ครับผม
ก็จะถือโอกาสอันนี้คุยกับ นายกด้วยว่า ในเมื่อแจ็คเนี่ยประสบปัญหาเรื่องสปอนเซอร์ทางสมาคมซึ่งได้งบจากการกีฬามาแล้วเนี่ย จะ เจียดส่วนเนี่ยมาช่วยอีกห้ารายการที่เหลือของแจ็คได้ไหม
อืม
ครับ
ต้องคุยกันอยู่ต้องคุยกันอยู่
ต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่ครับค่ารายการ
ก็ประมาณ โอ้ยกว่านะห้ารายการนี่ก็ไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดแสน
โอ้โห
อืมก็
ห้ารายการเนี่ย
ก็สักหนึ่งล้านก็ยังพอจะถูถ่ายไปได้
เอาเนี่ยขอเต็มที่อ่ะแปดแสนเองที่ขอ
แปดแสนบาท
อืม
ขอไทยเบฟเข้าไปก็แปดแสน
ครับ
ครับ
นะทำหนังสืออะไรไปเรียบร้อยแต่ไม่รู้ว่าถึงมือคุณหนุ่มหรือเปล่า
อืม
อืม
ถ้าไปติดอยู่คุณหยกก็มีปัญหา
<laughs> ครับ
ครับอ่านะฮะเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณศักดานะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับขอให้
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
แฟน ทุกท่านก็มีสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับผม
ขอให้โชคดีตลอดปีนะครับ
มากครับ ครับผมครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่ะนะครับก็ชัดเจนก็
ถูกหวยงวดเว้นงวด
ต้องตามลุ้น
ตามลุ้นใครครับ
แจ็คด้วยแจ็คแจ็ค
อ๋อนึกว่าตามลุ้นคุณหยก
คงไม่ไหวฮะเพราะว่า
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวไม่ไหวนะครับ
ไม่ไหวนะผมนะสุขภาพไม่ค่อยดีรับปีใหม่
เออ เลย นี่กลับมาจากพม่า
อืม
ผมกับบีบเป็นทั้งคู่ไม่หายนะคอแห้ง
เป็นไข้ครับ ผมต้องกลับไปใหม่สักรอบเลยครับ
เออไม่รู้ว่าคอแห้งเป็นผงหรือขาดอะไรเติมลงไปหรือเปล่านะครับมันก็ ต้องตามแจ็คผมผมเชื่อว่า ฝีมืออย่างแจ็คน่าจะมีสปอนเซอร์ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยใช้เงินไม่ถึงล้านเนี่ย
ครับ อืม
นะแล้วมีการติดโลโก้ออกไปต่างประเทศผมว่าคือภาพของแจ็คตอนนี้ได้ไง
ครับ
image ในการที่สร้างภาพหรือแม้กระทั่งแบบ
ใช่ครับ
นักข่าวหรือแม้กระทั่งทีวีอะไรเนี่ยช่างภาพเนี่ยพร้อมที่จะถ่ายภาพเขา
สารพัด อย่าลืมนะครับว่าตั้งแต่หมดยุคของไทยทอร์นาโดเนี่ย มีนักกีฬาจากเอเชียนะฮะถ้าเราไม่นับดิงจุนฮุยนะครับมีนักกีฬาคนเดียวที่ถูกขายเสื้อเอาเสื้อมาทำขายอยู่หน้าครูซิเบิลเธียเตอร์คือแจ็คเพราะฉะนั้นนะครับก็วิงวอนฝากสนับสนุนนักกีฬาคนนี้ด้วยนะครับเป็นนักกีฬาที่มีหัวใจที่มุ่งมั่นและเป็นครอบครัวของนักกีฬาทั้งพี่ทั้งน้องทั้งขวัญทั้งแจ็ค
อืม ใช่ ครับ อืมใช่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพยายามช่วยครับให้แจ็คได้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวจะช่วยหาสปอนเซอร์ให้
ครับ
นะครับอ่ะ
คุณหยกครับได้ยินนะฮะ พักสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูเทคนิคสนุกเกอร์ครับ
<laughs> ครับ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย